กราบสวัสดีแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับอีหล่าอุ๋งอิ๋งทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ มาทักทายกันคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องกับช่องหนุ่มภูลังกา channel พี่น้อง ก่อนอื่นนุกก่อนสิไปคุยกันเนาะพี่น้องเนาะหนุ่มภูลังกาก็สิมา ขอตอบคอมเมนต์ ที่เพิ่นมาคอมเมนต์ในช่อง ของหนุ่มภูลังกามื้อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะหนุ่มภูลังกาได้ไปอ่านเห็น ก็รู้สึกบ่สบายใจ ก็เลยอยากออกมาอธิบายให้เราฮู้เนาะพี่น้อง สำหรับคนที่มาคอมเมนต์ คอมเมนต์ดีๆก็หลายก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องสำหรับเพิ่นคอมเมนต์เข้ามา ในช่องหนุ่มภูลังกาก็ได้สำหรับคอมเมนต์ที่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่า คือทำไมไม่เล่านิทานเหมือนช่องอื่นเขาว่าซั่นพี่น้อง เล่านิทานอีหยังน้อบาดนี้เนาะข่อยละมาเงิดแฮงแท้ แต่ข่อยเว้าก็ยังหลงๆลืมๆอยู่หลงๆหน้าหลงหลังสิก็บ่เล่านิทาน เล่านิทานแบบ เรื่องบ่จริงข่อยบ่เว้าเด้อ เพิ่นหรือเพิ่นสิคิดว่าข่อยเป็น แก๊งเดียวกันเป็นทีมเดียวกันบ่ กับ คนที่เพิ่นมักเล่านิทานนั่น หรือ ทีม กกอกกกแกกบ่ข่อยบ่รู้จักเด้อพี่น้องเด้อข่อยบ่รู้จักจักอย่าง ข่อยบ่รู้เรื่องนำ บ่รู้จักจักคนพร้อม ข่อยเฮ็ด YouTube ข่อยก็เฮ็ดผู้เดียวข่อยก็ตั้งขึ้นมาผู้เดียวข่อยศึกษาเองเฮ็ดเอง เรื่องกกอกข่อยก็รู้อยู่ดอกตั้งแต่สมัยน้องชมพู่หลายปีน้องชมพู่เสียแต่ที่แรกๆก็เบิ่งอยู่แต่ว่าบ่มีช่อง YouTube ดอกบ่ได้เฮ็ดหยังเบิ่งอย่างเดียว เราอาจสิว่าข่อยมาจากพุ่นบ่จักข่อยบ่รู้เรื่องเด้อ อธิบายให้เลารู้แหน่ข่อยบ่รู้จัก เว้าถึงเรื่องกกอกซุมื้อข่อยขี้เดียดพร้อมข่อยบ่อยากเข้าไปข่อยบ่เข้าไปเบิ่งจักเที่ยข่อยเห็นก็ขี้เดียดแล้ว อยากอธิบายให้เรารู้แหน่ เขาบ่เล่าบ่เป็นดอกนิทานน่ะนิทานปัญญาอ่อนนั่นนิทานเสียดสีคนอื่นนิทานเบียดเสียดสีคนอื่นเว้ากะแหนกะแหนคนอื่นข่อยบ่เว้า ข่อยเว้าแต่เรื่องจริงเรื่องบ่จริงข่อยบ่เว้า เพราะว่า ต้องเว้าความจริงอะพี่น้อง เว้าแบบ เสียดสีคนอื่นเว้าจั่งซั้นจั่งซี้ข่อยเว้าบ่เป็น อายปากว่าซั่นเถาะอายปากอีหลี เราเว้าแต่ความจริงล่ะ คือข่อยนี่ เป็น FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาตั้งแต่พ่อแหลมเขาใหม่ๆพู้น แล้วเราเฮ็ดคลิปกับบอสโจอยู่ในปงในป่าหาปูหาปลาหยุดบั้งผอกบั้งไฟพู้นแต่โดมบ่ทันมีพู้น โดมบ่ทันมี หลังๆมาก็มาซื้อโดมมาซื้อที่ดินให้เบิ่งบอสโจมาซั่นน่ะที่เฮามาเฮ็ดคลิปบ่หยัง เฮาติดตามสาวน้อยนี่บ่แม่นหยังเฮามักในการ บริหารงานในของบอสโจนะ พี่น้อง บริหารงานในของบอสโจมักในตัวบอสโจ ไผสิว่าหยังก็ช่าง หลังมาก็ พออีหล่าเข้ามาก็ได้ เลยได้มาทำคลิปเห็นคนอื่นถ้าเว้าถึงอีหล่าเฮาก็อยากมาเว้าในมุมมองของเจ้าของเว้า เชียร์ ศิลปินที่เฮาชื่นชอบเฮาชอบ การวางตัวของอีหล่าเป็นเด็กน้อยบ้านๆบ่ได้เสแสร้งอิหยัง ถ้าเบิ่งตาเดียวเฮาก็รู้แล้วคนจริงใจบ่จริงใจนะ เบิ่งตาก็รู้เบิ่ง การไปการมาการวางตัวการอยู่การกินเฮาก็รู้แล้วว่าผู้ใดเป็นจั่งใดมาจั่งใดนะ เฮาเชียร์ศิลปินเฮาฮักองค์กร เฮาฮักสาวน้อยฮักในตัวบอสโจ ลางเที่ยบอสโจถูกดราม่า ลางเที่ยนี่ข้อยก็สูนแทนผู้นี้บ่มันธรรมดาเด้ ผู้ใดมาเว้าให้เลาจั่งซั้นว่า เลาบ่ฮักลูกฮักเต้าจั่งซั้นจั่งซี้นั่นน่ะ ข้อยสูนแทนมันบ่มีดอกผู้ใดบ่ฮัก เลาบ่ฮักอีหล่าอุ๋งอิ๋งนั่นมันเป็นไปบ่ได้ดอกเลาฮักหลายกว่าหมู่เจ้าพู้น ถ้าเลาบ่ฮักน่ะเลาบ่ ดันคักปานนี้ดอกเลาดันจนว่า แต่มื้อแรกแต่ก้าวขาเข้ามาพู้น ลางเทื่อโอ้เลาเจอดราม่าหลายลางเทื่อเจอนั่นเจอนี่ลางเทื่อหนุ่มภูลังกาน้ำตาไหลนำพู้น บอสโจกับซ้อนุชช่วง คนมาอั่น แก๊งคอลเซ็นเตอร์มา ตั๋วเอาเงินเลาพู้น2 ล้านกว่าพู้น หนุ่มภูลังกาก็รู้ทุกอย่างแหละ แต่ว่าอยากเว้าสิรู้ทุกอย่างเพราะว่าติดตามเลาตลอด ตั้งแต่ใดมาใด บ่แม่นว่ามา ปอดแปดแต่ช่วงอีหล่ามานี่ติดตามเลามาตั้งแต่ใด เฮามักในการบริหารงานของเลาชื่นชอบเลาแต่ใดมาใดแล้วบอสโจนั่นเลาเป็นคน บ่ลำเอียงมันเถาะเลาฮักซุคนลูกทีมซุคนน่ะ เลาดันซุคนล่ะครับเลาก็เบิ่งอยู่ผู้ใดมีความสามารถบ่มีความสามารถก็ได้ผู้ใดเป็นตาปังบ่ปังผู้ใดเป็นตานั่นบ่นั่น ศิลปินทั่วไปอยากให้เลาอัดนั่นมันเป็นไปบ่ได้เด้ เลาก็เบิ่งอยู่ผู้ใดเป็น <laughs> ลงทุนแล้วมันมีกระแสเลาก็จั่งลงทุนเนาะพี่น้องเนาะลงทุนบ่มีกระแสเลาก็เบิ่งข้อยก็เบิ่งออกคือกัน เราผู้ใดเป็นตาเปรี้ยงบ่เปรี้ยงน่ะเลาก็เบิ่งอยู่ เพราะเลาโอ้ระดับนี้เนาะมันธรรมดาเด้บอสโจ เราเป็นคนตาถึงแต่ว่าผู้ใดสิเป็นจั่งใดมาจั่งใดนะ <coughs> ละจั่งซี้ล่ะพี่น้องก็อยากบอกลาวเนี่ย อย่ามาหาว่าข่อย <laughs> เล่านิทาน ข่อยเล่าบ่เป็น บ่รู้เรื่อง ก็บ่มักแบบนั้น บ่มักสไตล์แบบกระแดะกัน เสียดสีเบียดนั่นคนแซะคนจั่งซั้น ข้อยบ่มัก บอกลาวแหน่ สิมาคอมเมนต์ก็ได้ ส่ำนี้ล่ะแนวสิเว้าให้ลาวตอบ ลาวคอมเมนต์ลาวก็ได้ <laughs> แล้วก็ที่บอสโจลาวประกาศนะพี่น้องเนาะ สำหรับศิลปิน ผู้ใดจะมาขึ้นวงหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็สามารถมาได้ขึ้นได้ตลอด ได้ขึ้นได้ตลอด ถ้าว่างช่วงใดวงสองบ่มีงานสิก็สามารถติดต่อแล้วก็มาสามารถขึ้นได้วงหนึ่งได้ตลอดเวลา หารายได้เสริมเนาะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาก็ไปแสดงอยู่หนองแวง อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเป็นกลุ่มปิดมื้อแรกบ่มื้อนี้ 129 บาทเนาะพี่น้อง ผู้ใดอยากเข้าไปเบิ่ง มื้อนี้รู้สึกว่ามันสิมีเซอร์ไพรส์หลายๆ อย่างอยู่ตัวมื้อนี้ ทั้งนิวเจน ทั้งสาวน้อยสองสิมาขึ้น แล้วก็ทั้งมีรับเชิญอีกผู้ใดอยู่สิมาขึ้นอีก ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งเต็มๆ ก็สามารถเข้าไปในกลุ่มปิดได้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บอสโจเพิ่นเปิดทางให้แล้ว สำหรับศิลปินวงสองสิมาขึ้นวงหนึ่งก็ได้ สามารถขึ้นได้ตลอดเวลา ทุกเมื่อที่ว่างเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย แต่อยากมาตอบคอมเมนต์ แล้วก็สำหรับคนที่เข้ามาคอมเมนต์ในช่องหนุ่มภูลังกาเนาะพี่น้อง อยากชี้แจงให้เราเข้าใจ โอเคพี่น้อง ท้ายคลิปนี้ หนุ่มภูลังกาเว้าผิดเว้าถูกประการใดขอโทษขออภัย บ่ได้เจตนาเว้าร้ายผู้ใด บ่ได้มีเจตนาอื่น แค่มาชี้แจงซื่อเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาคอมเมนต์ในช่องภูลังกา มาชมให้หนุ่มภูลังกาก็อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ